สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ในช่อง Master Horse Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม Blocky Highway นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำ challenge กันที่เกม Blocky Highway คือปกติอะเวลาเราขับรถในเกม Blocky Highway เราก็จะขับได้เร็วมาก อย่างน้อยก็ประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ครั้งนี้เราจะมาทำ challenge สองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงให้ได้ หรือหรือสาม สามร้อยเลยก็ได้ ก็ กด กดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเคเราจะใช้รถที่แรงๆ เดี๋ยวเราจะไปเลือกรถกันก่อน รถที่แรงๆก็ต้องเป็นมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์อยู่ไหนเนี่ย เอ้ยไม่อยากเอาเอเลี่ยนตอนนี้ อืมอยู่ไหนเนี่ย โอเคอยู่นี่ คันนี้ละกัน เราจะเล่นโหมดฟรีก่อน มา โอเคแป๊บนึง โอเคได้ละ มา วีน วีนไปละ โอ้คันนี้ก็แรงอยู่นะ โอ้เดี๋ยวเสียงดังไปไหมเนี่ย ไม่เป็นไร เสียงประมาณนี้ก็ได้ อืม ต้องทำให้ได้ โอ้คันนี้ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง เปลี่ยนคันดีกว่า ตอนแรกเราใช้รถเทปูน อืม รถเทปูนก็ได้นี่ แล้วจะเปลี่ยนทำไมนึกว่ามันแรงซะอีก โอเค โอเคมา ไป มันจะมี คำว่าสปีดอยู่ตรง ด้านขวา ด้านขวานะครับ ที่มันเขียนว่า เค เอ็ม ทับ H นะครับ มันจะเป็นบอกกิโลเมตรต่อชั่วโมง คือเราถ้าเราชนเนี่ย เนี่ยเห็นไหมกิโลเมตรมันก็จะลดนะครับ เนี่ยชน เออ คันนี้มัน มันทุกนี่ โอเคไปกัน เราต้องทำให้ได้ สองร้อย เอ้า ทำไมรถเร็วจัง โอเค เราต้องทำให้ได้ คือเราต้องหลบ หลบรถคันช้าๆเคยซ้อมไปสองรอบแล้ว รอบนี้เนี่ยแหละ น่าจะได้แล้ว ทำไมรอบนี้มันช้าจังเลยรถ หรือว่ามันสุ่ม หรือเปล่า อ๋อ หรือเมื่อกี้เราเพิ่งชนมันก็เลยช้า เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอืม เกือบไป เราต้อง speed ใหม่ตอนนี้ ไปที่ พวกรถตัดหน้าเนี่ยมันจะน่ารำคาญสุดละ เนี่ยตรงเข้าช่องอีกเนี่ยมันก็จะชอบมีรถกระเด็นมาดักหน้า โอเค เอ้ยอย่าเพิ่งเลี้ยวมาอย่าเพิ่งเลี้ยวเอ้ยผิดเลนแล้วเนี่ย โอเค ไม่น่าได้ โอ้ยอีพวกรถบ้า ไม่ ดีละไปแล้ว มันสุ่มหรือเปล่าเนี่ย มันมันน่าจะสุ่มนะเนี่ยความเร็วไม่เหมือน ตอนแรกที่ทำเลย เฮ้ยเดี๋ยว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 โอเค หรือว่าเราเบรกเยอะไปหรือเปล่า มันก็เลยหกสิบแล้วหกสิบ ชนรถมอเตอร์ไซค์ โอเค ไม่น่าจะรอดอะวันนี้ สามร้อยก็ไม่ถึงหรอก ทั้งสามร้อยไลค์ทั้ง สามร้อย speed เนี่ยแหละ โอ้ย โอเค ช้ามากตอนนี้เอ้ย โอ้ย พวกรถอันเนี้ยถ้ามันเล่นกับเพื่อนได้น่าจะดีนะ อันนี้มันเป็นพวกบอทอะมันสุ่มอะมันสุ่มมันอยากจะฆ่าเราตลอดเลย มันจะทำ challenge พัง โอ้ยแล้วจะเลี้ยวมาทำไมยังไม่ได้บีบแตรเลย ออกไปออกไป ออกไปให้หมดฉันบอกให้แกออกไปด้วย นะรถไฟไหม้เลย ตอนนี้นะครับ เอ่อไม่น่าจะรอดแล้วแหละ challenge นี้ แล้วทำไมตอนแรกยังทำได้อยู่เลยอ่ะมันสุ่มอ่ะ มันสุ่ม speed โอ้ยตกลงเองจะเลี้ยวไหมเนี่ยเดี๋ยวก็กระโดดทับหัวเลยนี่ ไปแล้วไม่รู้ ไม่อยู่ไม่ใช่ไม่รู้ จะไปลบหลู่ใคร โอ้โห มาอะไรกันตรงนี้เยอะแยะ ไม่ เทศกาลแข่งรถอะไรกันตรงนี้ โอเคกระโดดทับหัวเลย เอ้ยตรงนั้นรถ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 อืม ถึงเวลาชนนี่แน่ นี่แน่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  ฮ่าไม่รอดหรอกเออแต่เรา โอ้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหซากรถกระเด็นเลย โอ้โห โอ้โห เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว ตรงทางแยกเนี่ยแหละ สี่แยก มันจะยากหน่อย มันจะมีรถปาดไปปาดมาทำให้เราต้องเบรกอ่ะ เออเนี่ย เนี่ย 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 รถแท็กซี่ แท็กซี่เปิดหลังคา แท็กซี่เปิดประทุน ไปแล้ว ไปแล้ว เออ จะได้ไหมเนี่ย วันนี้จะรอดไหม เดี๋ยวแป๊บนึง อืม เราควรเปลี่ยนรถนะ มันมีรถอะไรที่แบบแรงไหม ขอดูก่อนนะครับ อืม รถที่แรงๆ เราเอาเรือก็ได้นี่ เราไม่ต้องเอารถหรอก มี mission อะไรด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบสกอร์ หนึ่งเหรียญ คืออะไร หนึ่งร้อยห้าสิบสกอร์จะได้หนึ่งเหรียญเนาะ โอเค ไม่เอาหรอกเพื่อน โอเค โอเคไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เรือนะ ไม่ใช่รถจะมาปี๊ดปี๊ดอะไรเนี่ย โอเค อันนี้น่าจะง่ายกว่าเดิมนะ ตัว speed นี่แหละ ความง่ายไม่เกี่ยวแต่ challenge ต้องทำให้ได้ มานะครับ โอ้โห เอ้ย อันนี้มันก็ง่าย โอ้โห ง่ายมากตอนนี้ รู้สึก speed จะช้ากว่ารถอีกนะ เพราะว่าแบบ โอ้ มันเกี่ยวกับการเป็นใบพัดหรือเปล่า เฮ้ย เฮลิคอปเตอร์ ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว จะทับรถคันไหนก็ทับไปเลย ไม่ใช่รถดิเรือ ชอบเรียกรถทุกที เพราะว่าเกมก็บอกอยู่ว่า ไอเรือบ้า อืม หลังๆเริ่มมีเรือขนส่งสินค้ามา เราควรเปลี่ยนเป็น <laughs> กี่กิโลเมตรไหมเนี่ย challenge นี้มันจะแบบไม่น่าจะรอดอะวันเนี้ย อืม เราจะไม่หยุด เราจะไม่เบรก โอเค นี่ ไปละไปละอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเลี้ยวอย่าเพิ่งเลี้ยว โอ้โห โอ้โหโอ้โหว้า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  โอ้โหอะไรเนี่ย กระเด็นเข้ากล้องเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอือหือ มันเข้าซอกได้ไหม ไหนเดี๋ยว ขอหาเรือที่มันติดติดกันเนี่ย เดี๋ยว เออเดี๋ยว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  เออ อ่ะมันก็เข้าซอกได้นี่แล้วเราทำไมไม่เข้าตั้งแต่แรก เออ โอเค เข้าใจแล้ว สงสัยต้องเป็นเรือลำแคบๆอ่า โอเค ถึงเวลา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า เสียงมันเป็นเสียงรถยนต์นะเนี่ยมันไม่ใช่เสียงเรือโอ้แล้วเอ็งอย่าเอาอย่าเอารถมาฟาดหน้าได้ไหมเนี่ยโอ้ยเต็มเลย โอเคตอนนี้นะครับ อีอีอีโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย เกือบได้แล้วสิบนาทีแล้ว เดี๋ยวสักสิบสองนาทีดีกว่าคลิปนี้ ให้ให้มันได้ก่อนเถอะ ตอนนี้ให้มันได้นะครับ อืม โอ้โหการทดสอบครั้งนี้ โอ้โห โทรศัพท์แกล้งแกล้งหรือเปล่าเพราะจะถ่ายคลิปนี่แบบเอาแบบนี้ทุกทีเลย โอเคตอนนี้นะครับ ไม่น่าไหว เอ้ย เอ้ยเจ็ดสิบแล้วเจ็ดสิบแล้ว ร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบเดี๋ยวมันเร็วมันเร็วเกินไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห speed หายไปเลย มันน่าจะแบบ เร็วกว่านี้ได้ไหมโอ้ยเฮลิคอปเตอร์อี โอ้ รู้สึกมันเร็วขึ้นแล้วนะ เครื่องมัน smooth แล้วเนี่ย เอ้ยเอ้ยเกือบตายแล้ว เรือเรือมันเยอะเกินไปหรือเปล่า สิบสองนาทีจะทันไหม ไม่น่าทัน ไม่น่าจะทันแล้วแหละตอนนี้โอ้โหโอ้โห โอ้โหเรือกระจายกันไปโอ้โหเดี๋ยว มันจะชนกันทำไม เดี๋ยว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  ไม่รู้ ไอ้ตรงนี้มันเป็นเอฟเฟกต์แน่เลย โอ้โหเดี๋ยวคลื่นใหญ่มากโอ้ย โอเคถ้างั้นคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ทีมงานของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมชวนคนอื่นมากดติดตามช่องมาตลอด Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ